ยินดีต้อนรับท่านคณะกรรมการ การประเมินผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ในรอบปีการศึกษา 2563 โรงเรียนบ้านสีชมพู สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบึงกาฬ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ ดิฉัน นางสาว kuljira khammoon ครูชำนาญการ ข้อมูลผู้รับการประเมิน วันเดือนปีเกิด เกิดวันที่ 26 เดือนสิงหาคม พุทธศักราช 2533 เชื้อชาติไทย สัญชาติไทย นับถือศาสนาพุทธ ปัจจุบันอยู่บ้านเลขที่ 135 หมู่ที่ 3 ตำบลโป่งเปือย อำเภอเมือง จังหวัดบึงกาฬ คติประจำใจ เริ่มต้นที่ตนเอง เริ่มรับราชการในตำแหน่งครูผู้ช่วย ที่โรงเรียนบ้านสีชมพู ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูชำนาญการ ข้อมูลด้านการศึกษา จบการศึกษาระดับปริญญาตรี มหาวิทยาลัยขอนแก่น ระดับปริญญาโท มหาวิทยาลัยมหาสารคาม การรายงานผลงานที่เกิดจากการปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งครูของนางสาว kuljira khammoon ในรอบปีการศึกษา 2563 มีดังต่อไปนี้ค่ะ การอบรมพัฒนาตนเอง หลักสูตรที่ 1 การจัดการเรียนรู้วิทยาการคำนวณ หลักสูตรที่ 2 การจัดการเรียนรู้เพศวิถีศึกษา การรายงานผลงานที่เกิดจากการปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งครู ด้านที่ 1 ด้านการจัดการเรียนการสอน เมื่อสิ้นปีการศึกษา ให้ข้าราชการครูประเมินผลงานที่เกิดจากการปฏิบัติหน้าที่ของตนเอง โดยให้ประเมินตามตัวชี้วัดการประเมินผลงานที่เกิดจากการปฏิบัติหน้าที่ และเสนอให้ผู้อำนวยการสถานศึกษาประเมินต่อไป ตัวชี้วัดที่ 1.1 การสร้างและพัฒนาหลักสูตร มีการดำเนินการจัดทำหลักสูตรรายวิชา ตามภาระงานสอนที่ได้รับมอบหมาย โดยหลักสูตรรายวิชาที่จัดทำขึ้น สามารถนำไปใช้จัดการเรียนรู้ได้อย่างเหมาะสม ตามบริบทของสถานศึกษา และช่วงวัยของผู้เรียน ตัวชี้วัดที่ 1.2.1 การออกแบบหน่วยการเรียนรู้ มีการออกแบบหน่วยการเรียนรู้ที่มีสื่อ นวัตกรรม เทคโนโลยี และการวัดการประเมินผลการเรียนรู้อย่างหลากหลาย มีการจัดทำแผนการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับหน่วยการเรียนรู้ ธรรมชาติของผู้เรียน และบริบทของสถานศึกษา มีองค์ประกอบครบถ้วนตามที่สถานศึกษากำหนด มีการพัฒนาและออกแบบสื่อการเรียนรู้สำหรับใช้ประกอบการจัดการเรียนการสอน โดยใช้เอกสารประกอบการเรียนควบคู่กับสื่อและเทคโนโลยี ตัวชี้วัดที่ 1.2.4 คุณภาพของผู้เรียน 80% ผู้เรียนมีการพัฒนาคุณภาพเป็นไปตามที่สถานศึกษากำหนด มีการสร้างสื่อการเรียนรู้อย่างหลากหลาย เช่น สื่อทำมือ และสื่อการเรียนรู้แบบวิดีโอ รวมทั้งสื่อออนไลน์ มีการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับตัวชี้วัดและจุดประสงค์การเรียนรู้ มีการศึกษาวิจัยในชั้นเรียน การพัฒนาการเขียนคำไทยของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 โดยใช้แบบฝึกเขียนไทย เพื่อพัฒนาการเขียนคำภาษาไทย ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนบ้านสีชมพู การรายงานผลงานที่เกิดจากการปฏิบัติหน้าที่ ด้านที่ 2 ด้านการบริหารจัดการชั้นเรียน มีการดำเนินการจัดสภาพแวดล้อม บรรยากาศในชั้นเรียน ที่ส่งเสริมและเอื้อต่อการเรียนรู้ของผู้เรียน มีการดำเนินการดูแลช่วยเหลือผู้เรียนอย่างเป็นระบบ มีการออกเยี่ยมบ้าน เพื่อส่งเสริมและแก้ปัญหาผู้เรียนรายบุคคล มีการจัดทำเอกสารชั้นเรียนที่มีข้อมูลเป็นปัจจุบัน และจัดเก็บอย่างเป็นระเบียบ พร้อมใช้งาน การรายงานผลงานที่เกิดจากการปฏิบัติหน้าที่ ด้านที่ 3 การพัฒนาตนเองและการพัฒนาวิชาชีพ ตัวชี้วัดที่ 3.1 การพัฒนาตนเอง มีการดำเนินการประเมินความรู้ความสามารถ เพื่อจัดทำแผนพัฒนาตนเองที่สอดคล้องกับความรู้ความสามารถของตน แล้วเข้ารับการพัฒนาตนเองตามแผนที่ได้จัดทำขึ้น ตลอดจนนำความรู้ทักษะที่ได้ มาประเมินตนเอง และปรับปรุงให้ดีขึ้น มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์ต่างๆ กับเพื่อนร่วมวิชาชีพอยู่เสมอ ขอขอบคุณคณะกรรมการ การประเมินผลการปฏิบัติงาน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทุกท่าน สวัสดีค่ะ